ใช้หนึ่งนิ้วนะครับ ลูดลงมา ครับ ใช้หนึ่งนิ้วลูดลงมาแล้วก็กดปิด ครับ แค่นี้ครับ เครื่องเสียงก็จะถูกปิดนะครับกดปุ่ม Home หรือปุ่ม เสียงครับหน้าจอก็จะไม่กลับมายกเว้นครับ เราแตะครับ เนี่ยลูกศรย้อนกลับครับแตะหนึ่งครั้งนะครับหน้าจอก็จะกลับมาเพื่อให้เราเล่น นะครับ วิธีการปิดวิทยุ ในรุ่น Legender หน้าจอเครื่องเล่นนะครับจะไม่เหมือนกันกับ fortuner Leader นะนะครับเครื่องเสียงจะคนละตัว วิธีง่ายๆเลยนะครับ เราแค่ใช้หนึ่งนิ้วนะครับ ลูดลงมา ครับ ใช้หนึ่งนิ้วลูดลงมาแล้วก็กดปิด ครับ แค่นี้ครับ เครื่องเสียงก็จะถูกปิดนะครับกดปุ่ม Home หรือปุ่ม เสียงครับหน้าจอก็จะไม่กลับมายกเว้นครับ เราแตะครับ เนี่ยลูกศรย้อนกลับครับแตะหนึ่งครั้งนะครับหน้าจอก็จะกลับมาเพื่อให้เราเล่น นะครับหรือเปิดวิทยุนั่นเอง อ่ะลูดขึ้นครับใช้หนึ่งนิ้วลูดขึ้นเหมือนเดิม อ่ะนะครับ ถ้าเราอยากเปิดวิทยุครับแตะวิทยุ แล้วก็ใช้สามนิ้วครับลูดลง
ร้องกันเลย
ครับ เพื่อเปิดเสียง
รัก ทุกฤดูนะคะกับน้ำชาชีระนัทนั่นเอง
เดี๋ยวขออนุญาตลดเสียง
แล้วก็รักคืออะไรนะครับจากพี่โป้
หรือสามนิ้วนะครับลูดลงอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นปิดเสียงนะครับ เปิดเสียงใหม่ก็สามนิ้วลูดลงครับ
ซาซ่านะครับกับเธอใช่ไหมพี่แอนชุติมากับรักใช่ไหม
ปิดหน้าจอครับ สามนิ้วครับ ลูดขึ้น
แล้วก็คือความรักใช่ไหม
แต่เสียงวิทยุก็
พี่เอกกี้นั่นเอง
เปิดเหมือนเดิม หมายถึงเราต้องการ
เดี๋ยวเบรกแรกนะฮะจัดให้กับหลากหลายเพลงมากๆนะครับเพราะ
ขับรถตอนกลางคืนไม่อยากให้แสงนะครับเครื่องเล่นนะครับมันแสบตาแต่เราก็ เปิดฟังวิทยุหรือเปิดฟังบลูทูธนะครับ
ตอนนี้บ่ายสองโมงสามสิบห้านาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเบรกหน้าแน่นอนครับ
ได้ ครับ
ยังมีเพลงเก่ามาเสิร์ฟให้ได้ฟังกันเต็มๆอีกหนึ่งเบรกเลยนะฮะ
กลับมาเหมือนเดิมก็แค่แตะหน้าจอครับก็กลับมาแล้วนะครับ อยากจะปิดหน้าจอชั่วคราวก็นะครับสามนิ้วครับลูดขึ้น
แต่ตอนนี้
นี่ครับสามนิ้วลูดขึ้น แตะหน้าจอเพื่อกลับมา
Construction นะฮะแน่นอนที่รับสร้างบ้านตามงบประมาณ
หรือปิดเสียงครับสามนิ้วครับลูดลงเปิดเสียงสามนิ้วลูดลงอีกครับ
แล้วก็ตามความต้อง งานนะครับ ออกแบบเขียนแบบบ้านสามมิติ ถอดแบบประมาณราคาบี
ถ้าอยากปิดหน้าจอหรือปิดเครื่องเสียงครับ
โอคิว นะฮะแล้วก็ออกแบบจัดสวนออกแบบโครงการภายใน
ใช้สามนิ้วครับ สามนิ้วลูดลงแล้วก็
การันตีความมั่น
ปิด เครื่องเสียง ประมาณนี้นะครับ แตะหน้าจอกลับมาครับ ให้แตะที่ปุ่มย้อนกลับนะนะครับถึงจะกลับมานะครับ
มีวิศวกรสถาปนิกควบคุมก่อสร้างทุกหลังเลยนะครับการันตียี่สิบ
ถ้าต้องการ ดูฟังก์ชันหรือเมนูอื่นนะครับ
แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะโทรเลยศูนย์แปดแปดสี่หนึ่งหกครับ
ให้กดปุ่ม Home ครับ แล้วก็ปัดไปทีละเมนูได้เลยครับ ว่าเราอยาก
สามหนึ่งหนึ่งสี่แล้วก็ดัw
จะเปิดเมนูไหน หรือจะฟังเมนูไหน
w w dot
ครับ ประมาณนี้ถ้าต้องการดู
com นะฮะ
เมนู
ส่วน
ทุกเมนูให้แตะปุ่มสี่เหลี่ยมตรงกลาง
สิ่งดีๆเลยนะครับกับที่นี่ฮะเก็บตะวันโซลาร์เซลล์นั่นเอง
ข้างล่างครับ เมนูก็จะกลับมาเห็นไหมครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ
ตอนนี้นะครับที่เก็บตะวันโซลาร์เซลล์นะครับน้องเขาชวนคุณมาลดค่าไฟกันดีกว่ามาประหยัดค่าไฟด้วยการติดตั้ง
เลือกมุมแต่ละมุมดูได้นะครับว่าอยากดูมุมไหน นะครับ ถ้าอยากเปลี่ยนสีครับ สีตัวรถนะครับ
ระบบ on-grid นะระบบชาร์จร่วมกับการไฟฟ้าเลยนะครับเป็นการติดโซลาร์เซลล์บนหลังคาช่วยลดค่าไฟฟ้ารายเดือนเหมาะมากๆกับบ้านพักกิจการที่ใช้ไฟเยอะๆเนาะ
ให้เป็นสีอื่นเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ครับ ใช้นิ้วแตะครับ ครับสองครั้ง นะครับแตะตรงมุมนี้ครับ สองครั้งสีก็จะกลับ อ่าสีจะขึ้นมาให้เราเลือกครับ สีแดง
อย่างเช่นโรงแรมโรงงานโรงสีโรงน้ำแข็งรีสอร์ทหอพักคอนโดฟาร์มปศุสัตว์นะครับร้านค้าในชุมชนนะ
สีดำครับสีขาวนะครับค่อยกดออโต้ อ่า หลังจากนั้นมันก็จะเปลี่ยนสีครับที่เราเลือก
คุณเนี่ย ลงทุนครั้งเดียวนะแต่บ้านคุ้มค่า
ครับ ถ้าไม่เปลี่ยนก็กดย้อนกลับแค่นั้นครับ
ในระยะยาวกันเลยทีเดียวจ้า
ถ้าเราต้องการออกจากหน้าจอนี้นะครับ ง่ายๆครับ กดปุ่ม Home ได้เลยครับ ก็จะออก
ลดค่าไฟเท่าไหร่นะครับปรึกษาได้เลยแล้วก็ทางนะครับพร้อมให้คำแนะนำ
แต่ถ้าอยากจะดูกล้องครับ ถ้าโดยปกติดูกล้องครับเราเปิดไฟเลี้ยวครับกล้องจะกลับ
คำนวณที่ก่อนตัดสินใจในราคาที่เหมาะสมด้วย
กล้องจะ ทำงานให้อัตโนมัติเลยนะนะครับ ไฟเลี้ยว
โทรหรือไลน์ที่เบอร์นี้นะศูนย์แปดหกครับสี่ห้าเจ็ดแปดแปดศูนย์สามติดต่อชื่อรุ่งนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านโซลาร์เซลล์มากกว่า
เปิดไฟเลี้ยวซ้าย เปิดไฟเลี้ยวขวาครับ กล้องขวาก็จะทำงานโอเคเนาะ ครับ แต่ถ้า ตอนจอดอยู่นะครับกล้องไม่ขึ้น
สิบปีตั้งอยู่ตรง
ครับ ให้กด
ถนนมิตรภาพปากทางเข้าประตูน้ำขอนแก่นเลยนะครับเอ่อโทรไปได้นะครับเนาะ
กล้องสามร้อยหกสิบองศาได้เลยครับ กล้องก็จะกลับมาทำงาน ครับ ประมาณนี้ครับ ใช้งานง่ายๆลองไปทำงาน
เบอร์ติดต่อไปกับไลน์ที่ปังหลักไปในติดตามเหมือนกัน
ลองไปใช้งานดูนะครับ
ศูนย์แปดหกสี่ห้าเจ็ดแปดแปดศูนย์สามจ้ะ เปิดตั้งแต่นะครับเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลย